น้องพี่น้องลองฟังมึงได้อพี่น้องเด้อสิได้เตือนภัยไว้ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะถือสายรอสักครู่ค่ะ
เบิ่งพี่น้องละ ตรวจสอบเร็วครับมันแม่นซื้อพร้อมซื้อปลอม
ค่ะทางเราได้ทำตรวจสอบข้อมูลของคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบว่าไม่ได้เป็นการแจ้งปัญหาการรับพัสดุนะคะแต่มีพัสดุจำนวนหนึ่งชิ้นที่ทางการจัด
อัญญา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ช่างน้อยพาเพลินจะมาเฮ็ดคลิปเตือนภัยนะครับเนาะ ช่างน้อยโดนมากับตัวสดๆร้อนๆเพิ่งวางสายเมื่อตะกี้นี้ครับผม ก็จะมาเฮ็ดคลิปเพื่อแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา FC เฮาได้เบิ่งแล้วก็ได้รับรู้ไว้ว่า ห้ามตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับเนาะเคสเดียวกันเลยครับกับอันบอลัมเพิ่นเขาบอดจูเพิ่นนี่เคสเดียวกันเลยคล้ายๆกันเลยครับผมแปลว่ามี สิ่งของผิดกฎหมายอยู่ในพัสดุนู่นนี่นั่นครับผมส่งของไปต่างประเทศครับผมเดี๋ยวผมจะไล่อธิบายเบิ่งฟังนะพี่น้องเด้อมีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรมาหาแปลว่าจะบ่ขึ้นโทรศัพท์เต็มดอกสิขึ้นบวกแล้วก็ประมาณ4-5ตัวนำทายไปครับผมแต่ว่าเขาสิหูเบอร์โทรศัพท์เฮานะครับเนาะแต่ว่าเขาจะไม่รู้ชื่อจริงและนามสกุลเราแล้วก็หมายเลขบัตรเราไม่รู้แต่ว่าเราห้ามเด็ดขาดห้ามบอกนะครับว่า หมายเลขบัตรประชาชนของเขาของเฮานี่ห้ามไว้ง่ายห้ามบอกเลขบัตรประชาชนเฮาแล้วก็ชื่อจริงเฮาครับผมให้เขาตัวไปเลยว่าเฮาชื่อหยังนะครับเนาะเดี๋ยวเสียเบิ่งคลิปเสียงนั่งครับพี่น้อง เดี๋ยวบอกว่า สิ่งของในพัสดุของท่านมีหนังสือเดินทางแล้วก็ ATM แล้วก็ซุกซ่อนอยู่ในเสื้อผ้า8ชุดว่าสั่น แล้วก็หมายเลขไม่มีหมายเลขอ้างอิงกรมศุลกากรเรียบร้อยดูนี่นั่นคือว่าตีเนียนเลยแล้วครับพี่น้อง คือว่าเราดูคลิปทุกวันเราบริโภคคลิปเฮ้ยเราดูข่าวทุกวันบริโภคข่าวทุกวันเราก็รู้นะครับผมคือว่าเห็นยังสร้างน้อยไม่ได้ดอกเพราะว่าเจ้าน้อยดูข่าวทุกวันนะครับพี่น้องก็เลยว่าเอามาเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ยังไม่รู้จะไม่ตกเป็นเหยื่อให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพครับผม โดยกับตัวโดยกับช่างน้อยโดยกับตัวบ้างหอกความหมูกินเนี่ยครับพี่น้องเพิ่งวางสายก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผมมาทับคลิปให้ FC ดูครับผม
หากมีข้อสงสัยประการใด กด 0 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่บริการค่ะ
นี่แหละพี่น้อง
ฟังซ้ำกด 1
เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการลูกค้าท่านอื่นอยู่ กรุณาถือสาย
สวัสดีค่ะบริษัทดีเอชเอยินดีให้การค่ะ
ครับผมเห็นเบอร์โทรทักเข้ามาครับผม
แล้วพี่น้องเป๊ะเป๊ะเลยครับผมเป็นแบบเป็นเจ้าหน้าที่แบบตีเนียนเลยครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตีเนียนก็ได้คุยเฮ้าไปจังสั่นจังซี่ว่าของเจ้าถูกส่งไปประเทศปักกิ่งว่าสั่นประเทศปักกิ่งแล้วก็มีชื่อผู้รับแล้วครับเนาะและมีเบอร์โทรนู่นนี่นั่นมีที่อยู่เบิดสุหม่องครับผม ว่าของเจ้านี่มีแนวผิดกฎหมายว่าสั่นในหันนะครับเนาะ โทรหาสร้างหน่อย นี่แนวผิดกฎหมาย
ค่ะต้องการติดต่อสอบถาม
แต่ว่าเฮาจะบอกชื่อจริงนะพี่น้อง
ด้านใดคะ
เข้ามาว่า
ให้เฮาตัวไปเลยว่าเฮาชื่อหยังแล้วก็นามสกุลหยังอย่าบอกชื่อ
เข้าไปครับ
ค่ะต้องการมีข้อมูลอะไรหรือเปล่าคะสามารถแจ้งหมายเลขพัสดุของคุณลูกค้าพร้อมชื่อนามสกุลได้เลยนะคะ
จริงนามสกุลจริงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังคลิปเสียง
อ๋อครับพอดีเบอร์โทรเข้ามาก็เลย
แบบฟังยาวๆกันไปเลยครับพี่น้อง ฟังยาวๆกันไปเลย
เขาให้กดตัวนี้เราได้พัสดุ
เป็นบริษัทที่เขาอยู่ในคลิปออกคลิปอะไรพี่น้อง
ค่ะเดี๋ยวเรา
DHL ยังไงล่ะ
ชื่อนามสกุลได้เลยค่ะเพื่อการตรวจสอบข้อมูลระบบนะคะ
แต่ว่าเป็นบริษัทที่เขาจัดส่งนู่นนี่นั่นครับพี่น้อง
ผม
เฮ็ดให้เฮาย้านให้เฮารอโอนเงินจังซี่นะ
นาย
ทำทาวานให้เฮา
กัญญา
ย่านเห็นไหมพี่น้องให้เฮาย่าน
ปัญญานี่ออ่างไม่เหมือนศาสตร์ยอหญิงเหรอคะ
นี่
ครับผม
ฟังนะครับ
ยอหญิงสองตัวเหรอคะ
ครับผม
ช่างน้อยไม่ได้ชื่อนี้นะครับแต่ว่าช่างน้อยโกหกว่าช่างน้อยชื่อนี้นะครับผมลองฟังวังว่าช่างน้อยที่เราใส่ชื่อยังครับพี่น้อง
นามสกุลอะไรนะคะ
สุภัทา
<laughs> เราต้องทันเหตุการณ์
สุพัฒนา
ครับผมสเสือสรุปพอพานอากาศพอทหาร
ต้องทันเหตุการณ์
พอเสือสระอุ พอพานไม่หันอากาศทอทหารนะคะ
พอธงสลาครับ
รอเรือ คอทองปลานะคะ
ครับผม
พี่น้องฟังหมดเลยพี่น้องเด้อ
สุพัฒนาเนาะ
ครับผม
ให้ฟังกันไปยาวๆเลยครับพี่น้อง
ค่ะ อันนี้เป็นชื่อลูกค้าเหรอคะ
และพี่น้องละให้ฟังกันไปยาวๆเด้อแล้วก็พี่น้องก็จื้อไว้ว่าถ้ามีในกรณีแบบนี้โทรมาให้พี่น้องพึงสันนิษฐานไว้ก่อนเป็นมือมิจฉาชีพเพื่อเฮานี่บ่ได้ส่งความไปต่างประเทศอยู่แล้วครับผม หรือเฮากะไว้ไงเฮากะตีเนี่ยไปกับมันเลยนะครับเนาะบ่ต้องไปย่านครับผมบ่ต้องไปย่านคือว่าเราไม่ผิดอยู่แล้วครับผมเฮาต้องตีได้มาเลยพี่น้องลองฟังหมดเลยพี่น้องฟังยาวๆไปเลยครับผม จังสิได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็บอกลูกบอกหลานบอกพ่อบอกแม่พี่น้องญาติมิตรสหายเฮาสิได้รับรู้สิบ่ได้ตกเป็นเหยื่อนะครับเนาะ ที่คลิปคล้ายๆกันนะพี่น้องกับอันหมอลำใหญ่เพิ่นคล้ายๆกันเลยที่เป็นเพิ่นโอนเงินไปหลายล้านนะแบบเดียวกันทั้งสี่เป๊ะเลยที่มีว่า มีพาสปอร์ตซุกซ่อนใน มีหนังสือเดินทางซุกซ่อนในเสื้อผ้าแล้วก็ ATM ระวังสินะมีหมายเลขเฮาให้เฮาย่านนะพี่น้องพี่น้องลองฟังมึงเด้อพี่น้องเด้อสิได้เตือนภัยไว้ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะถือสายรอสักครู่ค่ะ
เบิ่งพี่น้องละ ตรวจสอบเร็วครับมันแม่นซื้อพร้อมซื้อปลอม
ค่ะทางเราได้มาตรวจสอบข้อมูลของคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบว่าไม่ได้เป็นการแจ้งปัญหาการรับพัสดุนะคะ
อัญญา
แต่มีพัสดุจำนวนหนึ่งชิ้น ที่ทำการจัดส่งไปยังกรุงปักกิ่งประเทศจีนแต่จัดส่งไม่สำเร็จค่ะ เนื่องจากพัสดุถูกอายัดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางระบบของเราได้มีการแจ้งเตือนไปยังคุณลูกค้าแล้วนะคะ แต่ว่าทางคุณลูกค้ายังไม่ได้มาติดต่อดำเนินการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้มีการ
อันนี้เราต้องตีเนียนไปเลยนะครับผมคือว่าชื่อนามสกุลไม่ใช่ของเราเขาตีเนียนไปเลยครับพี่น้องเขาบอกต้องไม่ญาตินะครับเนาะแล้วก็เขาเบิ่งว่าเขาสิเว้าอีหยังมากกับเฮานี่ครับพี่น้องบัดเขาก็มาเฮ็ดความรู้ให้ FC เฮาเบิ่งครับพี่น้อง
จะส่งพัสดุไปยังประเทศจีนหรือเปล่าคะเมื่อที่10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อ๋อครับผม ไม่ได้ส่งไปนะพี่
ค่ะลูกค้าจะส่งอะไรไปคะ
ไม่ได้ส่งไปนะ
ไม่ส่งเนาะ
ครับ
อันนี้คะตกลงว่าส่งหรือไม่ส่งคะลูกค้า
ไม่ได้ส่ง
ไม่ส่งนะคะเดี๋ยวทางเราขอแจ้งคร่าวๆให้กับคุณลูกค้าก่อนนะ
ครับ
พัสดุชิ้นนี้นะคะก่อนส่งวันที่10 กุมภาพันธ์ 2565ได้ถูกกรมศุลกากรเชียงใหม่อายัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อครับ
ได้ตรวจสอบพบว่าพัสดุชิ้นนี้นะคะที่เป็นชื่อลูกค้าที่จะส่งออกไปได้มีการซุกซ่อนสิ่งของต้องห้ามนะคะก็คือหนังสือเดินทางและก็บัตร ATM นะคะ
อ๋อเหรอครับ
ไว้ในพัสดุนะคะ ซึ่งทางกรมศุลกากรเนี่ยจึงได้ทำการแจ้งมาที่บริษัทของเรานะคะเพื่อให้เราติดต่อไปยังผู้จัดส่งนะคะซึ่งคือลูกค้าในการจัดส่งอันนี้ลูกค้ายืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนจัดส่งออกไป
ครับผม
นะพี่น้อง เขาก็ตีเนียนไปเลยเนาะครับเนาะว่าคือว่ายังไงของจัดส่งไปต่างประเทศที่เขาจะจัดส่งไปเห็นอย่างเป็นบ่คือว่าเราไม่ได้จัดส่งไปแล้วก็ตีเนียนไปเลย เพื่อว่าเขาจะดึงข้อมูลเขาที่เขาบอกออกมานี่ มาเห็นความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับเนาะ พี่น้องลองฟังไปเรื่อยๆได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเบอร์โทร 0807873430 เป็นเบอร์ที่ลูกค้าใช้งานอยู่ปัจจุบันเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ถูกต้องนะค่ะแสดงว่าทางเรานะคะได้ทำการแจ้งข้อมูลถูกท่านนะคะอันนี้ดิฉันขอชี้แจงให้คุณลูกค้าทราบก่อนนะคะว่าการจัดส่งพัสดุทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการใช้บัตรประชาชนนะคะเพื่อยืนยันตัวตนในการจัดส่งค่ะหากคุณลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้เป็นผู้จัดส่งจริงๆทางเราขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ลูกค้าได้มีการนำเอกสารส่วนตัวไปใช้ที่ไหนบ้างคะหรือว่ามีการส่งให้บุคคลอื่นบ้างไหม
ก็
นี่แหละครับพี่น้อง <coughs> ก็สิเป็นประมาณนี้ให้พี่น้อง ได้รับจากโทรศัพท์ที่ว่าออกมาในกรณีนี้คือว่ามีสิ่งของส่งไปต่างประเทศแล้วก็ของบ่ได้ไปถูกอายัดไว้มีหนังสือเดินทางแล้วก็ATM ซุกซ่อนในนู่นนี่นั่น พี่น้องก็ปรับปฏิเสธไปเลยนะครับ เด้อ ปฏิเสธไปเลยคือว่าเฮาบ่ผิดอยู่แล้วนะครับ ผมเพราะว่าเฮาบ่ได้ส่งเอาความผิดกับเฮาบ่ได้นะครับเนาะ มันนี่มันก็สิว่าไปว่าไปเจเพิ่นก็สิประสานนี่เพิ่นก็สิต่อสายไปหาตำรวจให้ได้พี่น้องมันต่อสายไปหาตำรวจให้คือว่าเราอยู่ไกลไม่สามารถเดินทางเพิ่นก็ต่อไปให้เลยอัตโนมัติเพิ่นเลยแล้วก็คุยกับตำรวจนู่นนี่นั่นต่อไป บัดผมคุยแล้วบัดนี้ตำรวจเขาสิโทรมาหาผมอยู่ภายในมือสองมือนี่ละจังรอฟังคลิปอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอามาเฮ็ดความรู้ให้ เคสเดียวกันเลยเป๊ะเลยครับผมเคสเดียวกันเลยที่เพิ่นหลงโอนเงินไปหลายๆล้านที่มีข้าวก่อนในช่อหัดนี่แหละพี่น้อง ส่งไปที่อำเภอปักกันตำบลจังประเทศปักกิ่งว่าซั่นถนนหยังนี่ล่ะ เฮาบ่ได้ส่งเฮาสิไปญาติให้หยังแม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องผมมาเฮ็ดคลิปความรู้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งที่ได้บอกกัน พ่อแม่ลูกหลานเฮาไว้นะครับเนาะให้มีเบอร์โทรแบบนี้โทรเข้ามา มันจะเป็นเบอร์โทรว่ามันเรียกเครื่องหมายบวกแล้วก็88แล้วก็118อย่างนี้ล่ะพี่น้องประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ตัวเด้อพี่น้องเด้อบวกแล้วก็เป็นตัวเลข8ตัวแต่ว่าตัวเลขจะไม่เหมือนกัน พยายามดูด้วยนะครับเนาะคือว่าจากบริษัท DSL อะไรประมาณนี้แหละนะครับเนาะ แล้วก็ที่ถามซื้อเฮ้าที่แรก เขาสิว่าตามที่ฟังในคลิปเลยพี่น้องที่ถามชื่อว่า โทรมีติดต่อหยังก็เลยว่าเขามีเบอร์โทรโทรมาหาเฮากับเบอร์นี้นี่ปุ๊บเขาก็บอกเขาไปแล้วก็อย่าบอกชื่อจริงนะพี่น้องเด้ออย่าบอกชื่อจริงของเราแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนของเราห้ามบอกไปเลยเด็ดขาดครับผมคือเขาจะตรวจสอบได้เขาก็ตัวไปเลยครับผมซื้อยังตัวไปเลย แล้วก็ตรวจสอบแป๊บเดียวเห็นบ่ที่เขาตรวจสอบแป๊บเดียวเห็นบ่เนี่ยครับผม รอเบิ่งคลิปอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องเด้อที่ตำรวจเขาจะโทรมาหาสร้างหน่อยว่าเขาที่เอาแบบใดเขาสิเห็นหลอกโอนเงินจังไหนจังไหนเนี่ยรอเบิ่งคลิปพี่น้อง แล้วก็จะพึ่งอันมิสซาชิจะพึ่งเขียนคลิป YouTube อยู่เด้อ เดี๋ยวผมสิบ่โทรมาสิบ่ได้เฮ็ดความรู้ให้พี่น้องครับผม เพิ่นต่อสายหลังจากที่วางสายไปปุ๊บเป็นว่าเพิ่นก็สิต่อสายไปหาตำรวจอยู่จังหวัดนู่นล่ะที่เพิ่นว่าเทียนสิ่งของอยู่พุ่นล่ะพี่น้องแล้วก็คุยกันไปสิให้ผม add ไลน์ไปก็อย่าไป add ไลน์เด้อพี่น้องห้าม add ไลน์ของเราไปเลยนะครับไลน์อย่า add เข้าไปก็บอกว่าตัวเฮ็ดบ่เป็นวางสิเราเคยเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์สามารถคุยกันได้อยู่แต่บ่เคยเล่นโทรศัพท์วางสิตัวไปเลยครับพี่น้อง ผมสร้างได้กับตัวว่าโอ้ยสร้างได้เฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็นเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนากรีดยางอยู่ทุ่งนาว่าซั่นดอก เขาบอกไปเลยครับพี่น้อง สิ่งของ ในพัสดุซุกซ่อนอยู่ว่าสั่นโอ้ยเป็นซื้อที่ผมบอกแหละสุภัทธา สุกัญญาอย่างนี้แหละที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละตัวไปเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดคลิปเตือนภัยให้ FC เบิ่งพี่น้อง FC เบิ่งแล้วก็จื่อไว้นะพี่น้องเด้ออย่าไปหลงตกเป็นเหยื่อของเขานะครับเนาะนะครับเนาะห้ามตกเป็นเหยื่อเลยนะครับพี่น้อง เบอร์กลุ่มละศูนย์เบอร์กรมศุลกากรเนี่ยเอามาให้คือเป็นเบอร์จริงนะพี่น้องทั่วไปก็เป็นคือเก่าปุ๊บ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 นั่นนั่นนั่นนี่นั่นคือว่าให้เฮาฮู้ว่าเขาเนี่ยบ่ได้ตั๋วเฮาเสียนะพี่น้องเขาได้เฮ็ดแบบเนียนอีหลีครับพี่น้องเฮาบ่ตกเป็นเหยื่อครับผม การที่จะเสียเงิน1 บาท เราต้องเช็คให้ดีๆครับผมคือว่าของเราไม่ได้ส่งไปต่างประเทศเราจะเสียทำไมใช่ไหมนั่นแหละครับพี่น้องมันเคสที่ออกข่าวดังๆนี่แหละที่หมอลำเพิ่นเมียหมอลำเพิ่นโทรมาเคสเดียวกันเป๊ะมีของซุกซ่อนจังซี่ล่ะเป๊ะเลยเคสเดียวกันเป๊ะเลยครับพี่น้อง ก็เลยโอ้เอามาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันนะเพื่อจะเป็นความรู้นะครับเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องเดี๋ยวตำรวจ หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยโทรมาเดี๋ยวซ้ำที่อัดคลิปให้เบิ่งอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อ ในโทรศัพท์มันยาวอยู่พี่น้องบ่ได้ฟังเบิดนะครับเนาะเดี๋ยวสิตัดให้ฟังทีละช็อตทีละช็อต เฮ็ดให้เฮาย่านนู่นนี่นั่นเด้บัดนี้เพิ่นเฮ็ดโทรหาตำรวจเป็นในกลุ่มเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง สร้างน้อยว่าย่านหรอพี่น้องสร้างน้อยเบิ่งข่าวอยู่นะครับเนาะสร้างน้อยว่าย่านสร้างน้อยเบิ่งข่าวอยู่ช่างน้อยเสพข่าวทุกวันนะครับเนาะ แบบนี้หลายที่เขาเอาที่ได้คลิป TikTok พี่น้องได้เบิ่งบ่สวัสดีค่ะชื่อหยังเพิ่นน่ะผู้นั้นก็บอกว่า ชื่อนามสกุลคล้ายๆนามสกุลนายกไปทีนะเพิ่นตรวจสอบปุ๊บชื่อนามสกุลนี้คุ้นๆนะสั่นแล้วว่าได้คุณได้สั่งเรือดำน้ำอะไรนู่นนี่นั่นไหมหายกันใน TikTok พี่น้องไปเบิ่งนี่เรื่องพี่น้องใน TikTok เด้อไปได้จากหัวเขาอย่างนี้บริษัทเดียวกันเลยเนี่ยบริษัทที่โทรมาหาสร้างหน่อยละบริษัทเดียวกันเลย ครับผมพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ทำนี่พบกับพี่นาช่วงท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผมอยู่รอดปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเด้อ